กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Watcher of Realms นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมแนว Tower Defense ของฝรั่งครับ ภาพสวยดี ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วเจอหน้านี้นะครับ ให้ไปต่อ วี พี เอ็น ก่อนนะครับ ก็เป็นประเทศแคนาดาก็ได้ครับ ง่ายดีเนาะ ซึ่ง วี พี เอ็น ที่ผมใช้ก็จะมี สอง เจ้าหลักๆ ถ้าเป็น Android เนี่ยก็คือจะใช้คู่กันนะครับ ก็คือเราต้องมี Open วี พี เอ็น ก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะมีเต็มเลย Canada วี พี เอ็น เอ่อ Japan Korea อะไรเงี้ยมันมีเต็มเลยคู่กันนะครับ ดูดูใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็วิธีการก็ใช้ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Open วี พี เอ็น Spider อันนั้นก็คือจะเป็นตัวที่ผมใช้ใน iOS ก็เดี๋ยวดูใต้คลิปเอากันแล้วกันครับ ใช้ค่อนข้างง่ายครับ เนี่ยเสร็จแล้ว Connect เรียบร้อย คราวนี้ก็กลับเข้าสู่เกมได้ครับ เห็นไหมครับว่าเข้ามาเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ Download patch แนะนำให้ปิด วี พี เอ็น นะ คือเราเปิดแค่ตอนเข้าเฉยๆ แต่พอ Download patch หรือว่าตอนเล่นอ่ะเราปิดได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเล่นโอเคไหมอ่ะอย่างเช่นในนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับ ผมก็กลับมาปิด วี พี เอ็น ครับ ปิดให้ดูเลย ปิดแล้วนะ กลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกันนะครับ ด้านขวาล่างเลยการต่อสู้นะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้ผมเล่นมาถึงด่าน สองขีดสี่ แล้วอ่ะเข้าไปเล่นเลยกันแล้วกันนะครับไป เลือกทีมก่อนก็มีห้าตัวเนาะยังไม่ได้ไปเปิดกายปองครับ เดี๋ยวไปเปิดกายปองค่อยว่ากันใหม่ เห็นไหมครับว่าเล่นได้นะฮะจัดไปครับผม ด่านนี้มีมาสองทางนะครับ แล้วก็เอ่อเข้าทางนี้อุ้ยมีบอสมาด้วยเหรอ มีบอสมาด้วยเหรอเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมวางไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันไอ้นี่วางตรงไหนดีอ่ะนี่แล้วกันเนาะวางเสร็จแล้วอย่าลืมหันหน้าด้วยนะครับ เออ อันนี้ก็เดี๋ยวเร่งความเร็วเลยสองเท่า บอสจะสู้กับผมปะเนี่ย หรือว่ามาแค่เรียกลูกน้องเฉยๆไม่รู้แหละยิงไปก่อนครับ คือเราต้องมีตัวแท้งหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ใช่ตัวแท้งแล้ว ก็จะเป็นนักเวทเป็นพระอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอรอดูก่อนว่าเลือดลดเยอะเปล่า ถ้าเลือดลดเยอะเดี๋ยวจะเอาพระเข้ามา ถ้ายังไม่เยอะเอานักเวทก็ได้วะ นี่นักเวทมาตรงนี้แล้วกัน เออ เดี๋ยวพระต้องดูดูดีๆครับไอ้นี่ด้วยแล้วกัน ทางไหนดีวะ ทางไหนดีอ่ะ นี่แล้วกันนะ เออมา พระลงมาทีหลังเลย <laughs> โอเค อ่า พระมาทางนี้ฮิวได้ทุกคนจบครับผมคราวนี้ก็รอกดใช้ skill อย่างเดียว เฮ้ยบอสมันมาว่ะ ตอนแรกผมนึกว่ามันส่งมาแค่ลูกน้องเปล่าครับผม เดี๋ยวรอต้องกดใช้ skill บางตัวต้องกดเองนะครับ เนี่ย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 เห็นไหมอันนี้ต้องกดเองนะครับ ready ไปเวทไป โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ชนะยังโอ้ชนะแล้วนะครับผม เออ รอดไปจ้า เอาได้ตัวละครใหม่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นสายแท้งอีกตัวหนึ่งครับ จะได้ไปยืน ยืนด้านล่างได้นะครับ ยืนคอยแทงนะครับ มันจบไวไปหน่อยขออีกด่านกันละกันกำลังมันครับผม เออท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำสั่ง auto เลยนะ แต่ว่าเราต้องผ่านด่านนั้นแบบสามดาวไปก่อนนะครับ เพื่อเราจะปล่อยฟาร์มไง มัน auto ได้อะไรเงี้ยเนาะ เอาละด่านนี้ว่าไงครับศัตรูมาสองทางเหมือนเดิม โอ้ยอันนี้ต้องยืนสองฝั่งเลยว่ะ เดี๋ยวเอาใครมายืนก่อนดีวะเนี่ย นี่แล้วกัน หันหน้ามาฝั่งนี้ นี่ด้วย พอมันแยกสองทางแล้วเนี่ยอันตรายอย่างนี้แหละครับ จะจะฮิวยังไงวะเนี่ยเออเดี๋ยวเอาตัวฮิวไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยไอ้นี่มันยืนนิ่งว่ะ มันยืนนิ่งว่ะ เอาไงดีวะวางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ยิงโดนหลายตัวเนาะ นี่ละกันเผื่อมันหลุดไงจะได้ช่วยยิงอีกฝั่งหนึ่งได้ อืม slow motion ไปดิ คิดไม่ออกนี่ก็คือยิงได้สองตัว วางวางไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้เล่นทันทีอ่ะเออยิงไปอุ้ยนี่จะตายแล้วผมลืมอัปเกรดให้มัน ผมต้องเอาพระมาใส่ด่วนเลยแล้วต้องฮิวให้ได้สองคนด้วยนะถ้าพระจะฮิวได้สองคนต้องวางตรงนี้ ฮิวตัวแท้งเป็นหลักตัวอื่นเป็นรองครับ เฮ้ย skill มาแล้วลองใช้ดิไม่ auto เหรอ โอเคมันมีปุ่ม auto แต่ว่ามันไม่ยอม auto ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสริมกำลังฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้แย่ครับผม นะ เสริมกำลังฝั่งนี้ไปอ๋อ auto auto ตัวนี้ auto โอเคนั่งงูมา ฝั่งนี้แล้วกัน เออ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มันมีตัวระเบิดด้วยว่าผมเสียเลือดเลยไม่น่าไปยืนใกล้เลย ตัวนี้น่าจะบอสประจำ map นี้ครับ อ่ะก็ตามที่เห็นนะครับจุดเด่นของเกมนี้นะก็เป็นเรื่องของกราฟิกเนาะคือระบบแนว Tower Defense มันมีหลายเกมมากอยู่แล้วนะครับมีมาเป็นไม่รู้ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วมั้ง ส่วนระบบการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ raid นะครับก็จะมีทั้งการไต่หอคอยนะครับมีทั้งแบบว่าลงและหาพวกเกียร์หรือว่าอุปกรณ์นะครับแล้วก็สองอันนี้ยังไม่เปิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับหรืออาจจะเป็น co-op ก็ได้นะเพราะว่าผมแอบเห็นว่ามันมีระบบเพื่อนอยู่ด้วยด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมครับ เออก็ลอง add เพื่อนกันดูกันแล้วกันนะครับมัน add กันได้ตรงนี้นะเผื่อใครมาเล่นด้วยกันนะครับเนี่ยเนี่ย add พง add เพื่อนกันก็ add กันได้เลยครับโอ้โหบางคนล่อไปเวลหกเจ็ดแล้วพี่โหดจริงๆสู้เสร็จแล้วอย่าลืมรับกล่องของขวัญด้วยนะครับเวลาเราสะสมของไม่ใช่สะสมของสิสะสมดาวครบอะเนาะก็มารับรางวัลด้านบนด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้มันมีกาชาปองใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเรารับของรางวัลให้หมดเลยนะครับของมันก็จะอยู่ตรงนี้ก็มีนะ Destiny เห็นไหมทำ quest ผ่านก็รับรางวัลได้ quest นะครับทำ quest ผ่านก็รับรางวัลได้แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ด้วยอีเวนต์มันก็จะมีบางอันครับที่ที่เขาจะแบบแจกของอ่ะอย่างเช่น login เจ็ดวันได้นักเวทคนนี้อะไรเงี้ยนะครับลองเช็คดูครับรวมไปถึงจดหมายด้านซ้ายบนด้วย นี่ไงเห็นไหมเขามีการแจกของมาด้วยนะครับก็รับให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเรารับทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้วก็ไปนี่เลยครับ เป็นร้านเหล้านั่นเองครับก็ตอนนี้มีแค่ตู้เดียวนะนะผมเปิดเลยกันแล้วกันครับ recruit ไปครับผมมีให้เลือกสายนะครับจะเอาอะไรดีธนู fighter หรือว่าตัวนักเวทหรือว่า ตัวที่เป็นสายแทงด้านหน้าเออ เอาเอานี่แล้วกันนักเวทดีกว่านักเวทผมมีน้อยจัดมา กงเล่ากันหน่อยได้ใครเอ่ยนี่เหรอนักเวทอ่ามันมันมันมีสองอย่างนะ <laughs> เป็นกรรม skip ไปดิ เปิดอีกตัวดิเปิดได้ห้าตัว สุ่มอีกแล้วครับ เอาไงดีวะเนี่ย ไอตัวนี้คือ Pure Defense เลยนะ สาย tank tank แบบจ๋าๆจัดไปดิ มา กงเล่ากันหน่อย เออสองดาวก็ยังโอเค ซ้ำปะเนี่ย ซ้ำกลายเป็นเศษเกลือนะเว้ยเฮ้ย เอาไงดี mono shot ยิงตัวเดียวใช่ไหม โนวิดนี่คือตัวอะไรอ่ะ คงไม่ใช่มือใหม่ใช่ไหม ไปนึกถึง Ragnarok Online อ่า ดี พี เอส นี่แล้วกัน เอาจัดไปนะธนู หรือปืนต้องมาแล้วล่ะ นี่ไงครับหน้าไม้ครับ ดาวเดียวครับผม มันมีระยะบอกเลยนะดูเดี๋ยวด้านขวาเนาะ เอเปิดได้อีกครับ โอ้ damage mono shot ดี พี เอส marksman damage mono shot เอาไงเดี๋ยววะเนี่ย อันนี้แล้วกัน ไป ขอห้าดาวเป็นบุญตาไปทีดิเฮ้ยสองดาวแหมอีกตัวหนึ่ง healer healer เอา healer ดิ โอ้โห อย่างกับ Assassin's Creed <laughs> พูดถึงยังเล่นไม่จบเลย <laughs> เป็นกรรมเล่นมาต้องหกเดือนยังไม่จบเลย นอกจากร้านเหล้าเลยครับ มันก็จะมีตัวของ summon อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ summon ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าเอออ๋อโอเคได้ได้ได้ summon ได้หนึ่งอัน มีฟรีอยู่ รู้สึกมันจะแจกวันละครั้งอุ้ยมีภาพแตกด้วยอ่ะ สงสัยเป็นเพราะเล่นใน Emulator ครับ ภาพเลยแตกบางช่วง อุ้ยนักเวทสามดาว เออ มีการแชร์และได้รับอีกสามสิบ cash ด้วยนะ เอ้ยนักเวทว่ะ แล้วก็สามารถเปิดต่อได้นะครับ ในราคา สามร้อยหกสิบ นะครับ เปิด สิบใบไม่แถมอะไรทั้งสิ้นนะฮะผมเปิดเลยก็แล้วกันครับ เพราะว่าคงสะสมเพชรไม่ครบ จัดมา อุ้ย นักเวทอีกแล้วใช่ไหมโอ้ นี่เป็นพระครับผม เป็นพระครับคนนี้ เอาล่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเกรดตัวละครกันครับ อยู่ตรงนี้นะ ไหนที่เราได้มาใหม่แล้วเราคิดว่าจะใช้ ปรากฏว่าไม่มีเลยครับ มันมีแต่พวกสองดาวกับหนึ่งดาวคงไม่ได้ใช้เนาะ ใช้แต่ตัวฟรีที่เขาแจกมาดีกว่านี่ ก็เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นตัวแทงซะทีเดียวนะ น่าจะเป็นตัวแบบระยะประชิดอะมีความถึกนิดหน่อยแต่จะไม่ถึกเท่าตัวแรกที่เราได้มา ตัวแรกนี่เราเป็นรูปโล่เลยนะครับ นี่คือตัวเนี้ยถึกจริงฮะ งั้นเดี๋ยวอัปเกรดกันหน่อยครับ วิธีการอัปเกรดด้านขวาล่างเลยนี่นี่นี่ อัปเกรดเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเลเวลได้โดยการให้อ่านหนังสือนั่นเองครับ สักเวลเท่าไหร่ดี สิบสองพอละเออพอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ นี่ครับ status ก็เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ด้านขวาต่อนะครับ มันมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนสีของดาวอ่ะ เออโปรโมทอ่ะ ก็จะทำให้ skill มันปลดล็อกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องไปหาของมาให้ครบก่อน ส่วนเกียร์ก็คือพวกอุปกรณ์นั่นเองครับ ก็แนะนำให้ใส่ตัวที่มันยืนอยู่ในสนามเป็นหลักก่อน เป็นอันดับแรกเลย ต่อไป skill นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยผมไม่มี item ไง ก็คิดว่าคงต้องใช้ตัวละครเดียวกัน หรือตัวนี้มันมี skill เดียวกัน หรือ item นะครับ เนี่ยเขาเขียนอยู่ตรงนี้นะว่าเออมันอาจจะใช้ไอทง item อะไรเงี้ยมาอัปเกรด skill ได้ครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างก็ไม่น่ามีแล้วนะ มีแค่ร้านค้านะครับ ใครจะเปย์ก็เปย์แล้วกัน ส่วนตัวผมดูแล้วเนี่ย คิดว่าไม่น่าเปย์นะ แค่มารับของฟรีประจำวันก็พอแล้ว ส่วนอันสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัว ไอ ดี ของเราแล้วนะครับ กับการตั้งค่าก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนครับ เกมนี้ไม่ได้มีการบังคับตั้งชื่อ เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งเองได้ตรงนี้ รวมไปถึงการที่จะไปทำการผูก ไอ ดี นะครับ มันมีการผูก ไอ ดี ด้วย แต่ว่าเกมก็ไม่ได้บังคับอีกแล้วนะครับ ใครอยากจะมาผูกก็มาผูกตรงนี้ ส่วนการ setting ก็จะเห็นว่ามันก็มีเรื่องของกราฟิกด้วยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็ได้เจอเห็นไหมครับ อันนี้คือผมปรับสูงสุดแล้ว เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เนี่ย High Frame Rate ก็เปิดแล้วเห็นปะเออ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนภาษาไม่ต้องพูดถึงครับ มันไม่มีภาษาไทย ผมก็เลยไม่ได้รีวิวเป็นภาษาไทยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยมันก็ยังไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนแต่อย่างใด คิดว่าในอนาคตคงมีการเปลี่ยนแหละ แต่จะภาษาอะไรก็ว่ากันอีกที เพราะนั้นสำหรับเกมนี้ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันว่าเป็นแนว Tower Defense จากฝั่งตะวันตกที่ภาพค่อนข้างดูดีครับ